สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่ผ่านทางเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ Vee Zone ครับใน patch 5.3 นี้นะครับตัวเกมได้อัปเดตแผนที่ใหม่เข้ามานะครับในพื้นที่ของนัทแลนด์นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าพอมีแผนที่ใหม่นะครับก็มี monster ใหม่เข้ามาด้วยนะครับซึ่ง monster ที่เข้ามาใหม่ใน patch นี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับถ้าผม นับไม่ผิดนะครับเนื่องจากเท่าที่ผมไปดูมาก็น่าจะมีแค่ 3 ตัวนะครับถ้าเกิดว่ามีตกหล่นยังไงคุณผู้ชมก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมไม่ได้นับรวม monster ที่เป็นตำนานท้องถิ่นนะครับ โดย monster ที่ผมได้พูดถึงนะครับเป็น monster ที่เราสามารถที่จะเดินเจอได้ตาม map ทั่วไปนะครับ ซึ่งทำไมว่าผมจะต้องมาทำคลิปนี้นะครับ นั่นก็เพราะว่า monster ที่เป็น monster ทั่วไปตาม map นะครับ หรือว่าจะเป็นบอส map นะครับ มันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ ไม่ได้มีความยากเย็นอะไรในการเอาชนะนะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตาม map นะครับ แต่มันจะเป็นคนละเรื่องเลยนะครับ ในตอนที่ monster นี้นะครับถูก port เข้าไปใน Spiral Abyss นะครับ ซึ่งเราอย่างที่เรารู้กันดีนะครับ โดยเฉพาะว่าถ้า monster พวกนี้นะครับไปเป็น monster ที่อยู่ในชั้น 12 นะครับ มันก็จะกลายเป็นคนละเรื่องเลยนะครับ เหมือนโดย monster ตัวแรกนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมกำลังตีอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็น monster ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากใน patch ก่อนหน้านี้ก็มีนะครับ แต่ว่าเป็นคนละธาตุกันเท่านั้นนะครับ โดย mechanic หลักของ monster ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือเขาจะยึดค่า cost ulti ของตัวละครเราไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปอยู่ในวงของมันนะครับ ในช่วงที่มันกำลังสร้างเกาะอยู่นะครับ ก็จะทำให้ค่า cost ulti ของเราหายไปนะครับ อันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีตัวละครมาเวก้านะครับ ก็อาจจะไม่รู้ว่าเทพไฟของเราเท่านั้นนะครับ เป็นตัวเดียวที่จะไม่ถูกยึดค่า cost ulti ไปนะครับ ตอนที่เผชิญหน้ากับ monster ตัวนี้นะครับ เนื่องจากมาเวก้านะครับไม่ได้ใช้ค่า cost ulti เป็นค่าฟื้นฟูพลังงานในการกด ulti ในแต่ละครั้งนะครับ แต่ว่าตัวอื่นนะครับ ตัวละครตัวอื่นที่ไม่ใช่เทพไฟนะครับ จะโดนยึดค่า cost ulti ไปทั้งหมดนะครับ ระหว่างที่กำลังสู้กับ monster ตัวนี้และเข้าไปยืนในวงของมันนะครับ ซึ่งสำหรับ monster ตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู monster ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับโดย monster ตัวใหม่นี้นะครับก็จะเป็น monster จิงจอกคุรามะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรนะครับ แต่ว่ามีชื่อบอกอยู่ในโฮโยวิกินะครับคุณผู้ชมสามารถจะไป กดดูความสามารถของเขาได้นะครับ แต่อธิบายโดยสรุปนะครับว่า monster ตัวนี้นะครับจะมี mechanic พิเศษนะครับ ซึ่งค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ ผมบอกเลยว่าไอ้ monster ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราเจออยู่ตาม map นะครับ มันก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากนะครับ เนื่องจาก stat ส่วนใหญ่ของผู้เล่นที่เล่นเกมนี้มานานแล้วนะครับ ตัวละครเราก็จะเก่งพอที่จะสามารถเอาชนะมอนโลกได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด monster ตัวนี้เข้าไปใน Abyss นะครับ มันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า mechanic ของเขานะครับ นั่นก็คือการที่เขาจะมีช่วงหนึ่งนะครับ ที่จะเปลี่ยนไปเป็นลูกกลมๆเนี่ยนะครับ ซึ่งจะทำให้เรายากต่อการตีมากนะครับ เว้นแต่เราจะมี damage ทุ่มโจมตีนะครับ นั่นก็คือเป็นการแทบจะเป็นการอวยตัวละครที่มี mechanic ในการเล่นคือการทุ่มโจมตีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครเซียวนะครับ เป็นตัวละครเก่าๆนะครับ ก็คือจะเป็นเซียวนะครับ แล้วก็สำหรับตัวละครใหม่ก็คือตัวละครที่กำลังอยู่ในตู้ณปัจจุบันนี้นะครับ นั่นก็คือน้องวาเรซ่านะครับ แล้วก็ป้าเซียงหยุนนะครับ ที่จะ เหมาะกับการเอามาตี monster แบบนี้นะครับซึ่ง mechanic แบบเนี้ยคือมันไม่ใช่ว่าทุกตัวจะทำได้ไงครับมันก็เลยเป็นเรื่องที่ ยากนะครับในการจะตีนะครับโดยเฉพาะว่าถ้า mechanic นี้นะครับไปเป็น mechanic ที่ถูกบังคับใช้ใน Abyss นะครับก็จะกลายเป็นเรื่องลำบากลำบนนะครับผมไม่แน่ใจว่าทำไม ตัวเกมถึงได้ออกแบบ monster มาแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นความเฉพาะทางนะครับเข้าใจว่าต้องการให้เกมมันมีความหลากหลายนะครับแต่แบบนี้มันก็เกินไป Abyss ทุกวันนี้นะครับก็ยากเย็นเหลือเกินแล้วนะครับกว่าจะเอาชนะกว่าจะผ่านได้นะครับ Spiral Abyss ใน patch ปัจจุบันนี้นะครับผมได้ทำคลิปลงให้ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับซึ่งบอกตามตรงว่าแต่ละห้องกว่าจะผ่านได้นี่คือเวลาเฉียดฉิวทุกห้องเลยนะครับซึ่งผมบอกตามตรงว่าผมจินตนาการภาพไม่ออกนะครับว่าถ้าเกิด monster แบบนี้เข้าไปอยู่ใน Abyss ขึ้นมานะครับผมจะทำเวลาได้หรือเปล่านะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเนี่ยเมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้ test ในการโจมตีแบบ ทุ่มลงโจมตีนะครับถ้าสมมติว่าในกรณีที่คุณผู้ชมไม่มีตัว damage ทุ่มลงโจมตีนะครับเราจะสามารถที่จะเอาชนะ monster ตัวนี้โดยวิธีไหนได้บ้างนะครับซึ่งในทีมใหม่นี้นะครับผมได้เปลี่ยนจากมาวิก้านะครับที่ใช้เป็น damage ทุ่มโจมตีเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งก็ไม่ใช่ทุ่มโจมตีแท้นะครับเปลี่ยนเป็นพิติกเอานะครับซึ่งเป็นตัวละครธนูเราจึงสามารถที่จะโจมตีในระยะไกลได้นะครับโดยที่เราจะไม่ต้องเข้าไปอยู่ในวงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับซึ่ง ในวงนี้นะครับถ้าเกิดเราเข้าไปอยู่นะครับ monster ก็จะปล่อยคลื่นกระแทกมาโดนเราอะนะครับซึ่งบอกตามตรงว่า damage ก็ค่อนข้างแรงนะครับเราต้องจินตนาการว่านี่คือมอนโลกนะครับถ้าเกิดเข้าไปอยู่ใน Abyss เนี่ยคือ damage มันจะแรงคูณยิ่งไปกว่านี้อีกนะครับมันจะยิ่งยากเย็นเข้าไปใหญ่เลยนะครับและนี่ก็เป็นวิธีที่แบบเราจะตีเขาได้โดยที่ไม่ต้องใช้ damage ทุ่มโจมตีนะครับแต่ถ้าให้พูดกันตามตรงก็คือ damage โดยรวมของทีมก็ต้องดีด้วยนะครับแล้วพอ monster พวกนี้นะครับเข้าไปอยู่ใน Spiral Abyss นะครับเขาก็จะไม่ได้มี stat แบบนี้แล้วนะครับในปัจจุบันนี้ผมอยู่โลก9นะครับที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือมอนในโลก9นะครับยังอึดขนาดนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเข้าไปอยู่ใน Abyss นี่ผมจินตนาการไม่ออกจริงๆว่ามันจะอึดขนาดไหนนะครับ โอเคเราผ่าน monster ไป2ตัวแล้วนะครับตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นบอสนะครับถ้าเกิดว่าเขาเข้าไปอยู่ใน Abyss นะครับก็เดาว่าจะเป็นบอสห้องนะครับ ทีเนี้ยความยากลำบากของ monster ตัวนี้นะครับใน เกนชิน community ของไทยเรานะครับจะตั้งชื่อ ให้กับ monster ตัวนี้เป็นชื่อเล่นว่าเป็นมอสุกี้เดินได้นะครับซึ่งเอาจริงๆมันก็เหมือนอยู่นะครับแต่ ความสามารถของมันเนี่ยคือไม่ตลกเหมือนชื่อมันนะครับบอกตามตรงว่าเป็น monster ที่ <laughs> ปวดหัวมากนะครับซึ่งเป็น monster ธาตุไฟนะครับแต่ว่าก็ต้องใช้ไฟในการสู้ด้วยนะครับมันแปลกมากๆนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะครับตรงเกจเลือดของมันนะครับจะมีหลอด วงกลมนะครับโผล่ขึ้นมานะครับเป็นหลอดเล็กๆถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะครับผมจะขึ้น เป็นแท็บให้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็คือเราจะต้อง ใส่ธาตุไฟเข้าไปนะครับ จนกระทั่งว่าตัว monster นะครับเปลี่ยนฟอร์มจากหม้อซุกี้เดินได้นะครับ เปลี่ยนเป็นหม้อซุกี้อาละวาดนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะ เปลี่ยนฟอร์มร่างของตัวเองนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ แล้วก็จะหลังจากที่เราสามารถที่จะขัดเขาได้นะครับ ขัด rotation เขาได้เขาก็จะน็อกให้เราตีอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นฟอร์มของมอสุกี้เหมือนเดิมนะครับ ทีเนี้ยเกจมันก็จะวกกลับมาที่เดิม ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ เราก็จะเริ่มทำเกจใหม่นะครับ เนื่องจากในฟอร์มของมอสุกี้นะครับ ตัว monster จะค่อนข้าง มีความต้านทานค่อนข้างสูงนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ยอมเปลี่ยนให้เขาเป็นมอสุกี้อาละวาดนะครับ เราก็จะตีเขาแทบไม่เข้าอะนะครับ อันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นว่าตีเข้านะครับ มันยังเป็นมอนโลกอยู่ไง คือถ้าวันหนึ่งมัน port เข้าไปใน Abyss ผมคิดว่ามันคงจะอึดเอามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการสู้กับมอนตัวนี้นะครับ ก็คือต้องมีธาตุไฟนะครับ และห้ามมีธาตุน้ำนะครับ ความจริงก็คือถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะครับ ในวิดีโอ teaser นี้นะครับ มอนธาตุ ตัวละครธาตุน้ำนะครับ ที่เราใส่ธาตุน้ำเข้าไประหว่างที่เขายังไม่เปลี่ยนฟอร์มเป็นมอสุกี้อาละวาดนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนฟอร์มกลับทันทีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายัดธาตุน้ำเข้าไปนะครับธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งไม่อวยกับมอนไม่ถูกโรคกับมอนตัวนี้นะครับ สังเกตได้ง่าย ๆเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกต damage ของฟูรินะของผมนะครับ damage ก่อนในช่วงที่เขาเปลี่ยนเป็นมอซุกี้นะครับ ฟูรินะผมตีแทบไม่เข้าเลยนะครับ ทั้งที่ฟูรินะผมเนี่ยคือผม build stat มาดีมากนะครับ crit rate ก็อยู่ที่ 70 กว่านะครับ แล้วก็crit damage 200 บวกๆเลยนะครับ เนื่องจากผมใส่ ดาบประจำตัวนะครับ ในช่วงที่เป็นมอซุกี้นะครับ ฟูรินะผมทำ damage ต่อฮิตนะครับทำ damage ต่อการยิงหนึ่งครั้งของซีฟู้ดนะครับ จากปกตินะครับ ถ้าตีมอนทั่วไปนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 40,000 50,000 ถ้าติด crit เลยนะครับ แต่ว่า พอมาตีมอนตัวนี้นะครับ ในช่วงที่เขายังเป็นฟอร์มของมอซุกี้งี่เง่าอยู่นะครับ damage เหลืออยู่แค่4,000 5,000 อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในวิดีโอเนี้ยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าความต้านทานเขาสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการตีมอนตัวนี้นะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมทุกคนจำเป็นจะต้องคำนึงนะครับ นั่นก็คือในทีมของเราต้องมีตัวละคร แปะเกจธาตุไฟดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำให้ monster เปลี่ยนฟอร์มนะครับ จากเวอร์ชันมอซุกี้นะครับ เป็นมอซุกี้อาละวาดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สิ่งอีกเรื่องหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องคำนึงนะครับ ก็คือในทีมเราห้ามมีตัวละครธาตุน้ำหรือว่าธาตุน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหลังจากที่ ไอมอซุกี้เนี่ยนะครับเปลี่ยนฟอร์มร่างตัวเองเมื่อไหร่นะครับ เราก็มีโอกาสที่จะตีเขาเข้านะครับ แต่หลังจากที่เราเอาปฏิกิริยาธาตุน้ำหรือว่าน้ำแข็งเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับเขาก็จะกลับ ฟอร์มมาเป็นร่างมอซุกี้ธรรมดาอีกนะครับ ทีเนี้ยความต้านทานเขาก็จะกลับมานะครับทำให้เราตีเขาไม่เข้าสักทีนะครับบอกตามตรงว่าโอ้โห พอเห็น mechanic แบบนี้นะครับ ผมเองก็ปวดหัวเลยนะครับ นึกภาพไม่ออกว่าหลังจากที่เขาเข้าไปใน Spiral Abyss นะครับ มันจะลำบากลำบนขนาดไหนนะครับ ทีนี้นะครับผมจะลอง ดันทุลังดูนะครับ โดยการที่ไม่เอาตัวละครธาตุไฟใส่เข้ามาในการเติมเกจให้เขาเปลี่ยนฟอร์มนะครับ จะเป็นการตีโดยที่ให้เขาเป็นฟอร์มมอซุกี้งี่เง่าเนี่ยนะครับ ดูว่า damage โดยรวมจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะ ผมได้ลองมา 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกคือผมใช้ skill E ฟูรินะด้วยนะครับ โดยเป็นการทำ damage นะครับ แล้วได้ผลสรุปมาว่าตีไม่เข้าเลยนะครับ damage ฟูรินะหายหมดเลยนะครับ เนื่องจาก monster ต้านทานน้ำแบบงงงงมาก คือเจ้าตัวเป็นลาวาแท้ๆนะครับ แต่ว่าน้ำกลับยิงไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยปักเป็นเสาฮิวแทนนะครับ คือเปลี่ยนฟูรินะเป็นร่างเสาฮิวนะครับ ปักเสาฮิวตั้งไว้เพื่อไม่ให้ตัวละครตายนะครับขี้เกียจมา เพิ่มเลือดเองนะครับ ทีเนี้ย ผลที่ได้นะครับ นั่นก็คือ damage เบาเป็นตดเลยฮะ <laughs> ทีมผมคือแบบทำ damage อะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบเบามากนะฮิดะผมว่าผมตัวละครผมก็ปั้นมา ค่อนข้างโอเคนะครับ ถ้าตีมอนโลกก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่พอมาเจอมอนตัวนี้นะครับ และเราสู้ไม่ตรงเงื่อนไขนะครับ ผลที่ออกมาก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ พอ monster ไม่เปลี่ยนฟอร์มร่างนะครับ เป็นไอ้หม้อซุกี้งี่เง่านะครับ จากหม้อซุกี้งี่เง่าเป็นหม้อซุกี้อาละวาดนะครับ พอเขาไม่เปลี่ยนฟอร์มนะครับเขาก็จะมีความต้านทานสูงมากนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดู damage นะครับ คือแบบมีแต่ตัวเลขเล็ก ๆ ทั้งนั้นนะครับ พี่ติ๊กคือเหตุผลที่เกจเลือดมันยังพอลดอยู่นะครับ เนื่องจากพิติกนะครับเป็นตัวละครที่มีฮิตในการโจมตีถี่นะครับ มันก็เลยพอจะลดเลือดได้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าลด ระดับเลือดนะครับ ระดับเกจเลือดลดแบบอย่างเงี้ยนะครับ หมายถึงว่ากระท่อนกระแท่นลดทีละน้อยทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ผมว่า Abyss คงอย่าว่าแต่3ดาวนะครับ2ดาวยังลำบากนะครับ ถ้าเกิดทำเวลาแบบนี้นะครับ บอกเลยว่า หินมากๆนะครับโฮโยทำอะไรของคุณเนี่ยฮัลโหล
Everyone focus. Commit it to memory.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมได้มานำเสนอในคลิปนี้นะครับ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรสาระสำคัญนะครับโดยรวมๆแล้วก็จะมาบ่นมากกว่านะครับว่า หลังจากนี้ถ้าเกิดมี monster พวกนี้เข้าไปอยู่ใน Abyss นะครับ เราก็จะต้องเผชิญกับชีวิตที่ลำบากลำบนมากขึ้นนะครับ เนื่องจากปัจจุบันนี้นะครับกว่าผมจะตี Abyss ดาวเต็มได้นี่คือก็รีแล้วรีอีกนะครับ เปลี่ยนทีมไม่รู้ตั้งเท่าไหร่นะครับ แล้วพอมี monster ที่มี mechanic ประจำตัวแบบนี้อีกนะครับ มีข้อจำกัดเยอะแยะมากมายบอกเลยว่า ถ้าเกิด ไอมอนบ้าบอพวกนี้เข้า Abyss เมื่อไหร่นะครับ บอกเลยว่าเราลำบากกันทุกคนแน่ๆนะครับ ก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เป็นการเป็นคลิปบ่นและกันมาบ่นให้ฟังนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะ enjoy กันนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในคลิปนี้ไม่ฝากอะไรแล้วครับ สวัสดีครับ